สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป 6ล้อไฮโซ ท๊อปแท๊ป TNT รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยครับ ช่องเพจ นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อู่ช่างยุทธหนองโพ มาดู 12 ล้อแท่นเตี้ยครับ ยกดำได้เป็นแนวทาง เดี๋ยวให้ดู นะครับ ให้ดูเป็นแนวทาง ใครบอกว่ารถแท่นเตี้ยเป็นรถดำไม่ได้ครับ มาดูครับนี่ น่าจะดำเกษตรครับ คันนี้ย่นช่วงล้อนะครับ ทำเป็นแท่นแหนบมาให้ดูใกล้ๆคันนี้ให้ดูเป็นแนวทางเลย ช่างกำลังติดตั้งกระบอกครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ นี่ติดตั้ง แท่นแหนบ สวยมากเลย ตั้งได้สวยมาก คันนี้น่าจะแท่นแหนบแท้ครับ ไม่ได้แปลง ตอนนี้ช่างกำลังทำฐานดัมกระบอกดัมน่าจะ12 ตันครับ ใช่ไหมจะถามช่าง จะถามให้แน่ใจ ผมก็ไม่แน่ใจ ช่างครับ อันนี้เขาเรียกดัมกี่ตันครับ ฮะ
15 ตัน
อ๋อดัม15 ตัน <laughs> ไฟ ดัม15 ตันใช่ไหมครับ คันนี้
15 ตันแขนยาว
15 ตันแขนยาว ทำเป็นดัมเกษตรใช่ไหมครับคันนี้
ย้ำก็เทศตรงนั้นเลย
อ๋อเหมือนคันนี้เลย
ครับ
อ๋อ
มองไม่รู้ว่าเป็นย้ำอ่ะจะเตี้ย
มองไม่รู้ว่าเป็นดัมเพราะว่าเราจะใช้
วางเตี้ย
วางใส่กับเชสซีเลย ไม่มีเชสซีเทียม
มีก็ไปเทียมตวงแค่นั้น
หน้า4หน้า3
หน้าห้ากับหน้าห้า
อ๋อหน้า5กับหน้า5ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับช่าง
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้อยู่ที่เจ็ด
อันนี้หน้า5อันนี้หน้า4ใช่ไหม
มันจะเท่านี้สองตัวเอ้ยอยู่ดูนี่อยู่นั่นเปล่า
อ๋อเท่านี้2 ตัว
ลังแจเราอยู่นั่นเปล่าอยู่นั่นแหละหาเลย อะไร
ก็คือมองก็ไม่รู้ว่าเป็นดัม ถ้าไม่ยกก็ไม่รู้ มันจะเป็นทรงนี้ โอ้โห ทรงนี้เลย เขาเรียกว่าดัมเกษตร บรรทุกเนื้อได้ ตัวรถน่าจะอยู่เท่าไหร่13 ตันได้ไหมมา
12 ล้อ12 ล้อ
ตัวนี้เป็น
ประมาณ12 13 ตันรวมที่ไทยได้
13 ตัน เพราะว่าตัวนี้แปลงเป็นแท่นแหนบแล้ว ก็เลยจะน่าจะอยู่13 ตัน กระบะกี่ตัน คิดว่าน้ำหนักกระบะกับกระบอกเนี่ย
ผมเคยรวมรถแล้วมันอยู่ประมาณ13 ตันหรือยังไงนี่แหละ
13 ตัน
ตันมั้ง13-14 ตันนะรวมกระบะรวมอะไร
13-14 ตันก็ใส่เนื้อได้ 16 ตัน
อยู่ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ไหม
เออได้แล้วผมไม่ค่อยรู้ต้อง
เพราะว่ามันได้30 ตันรถพวกเนี้ย
ใช่ทุกได้30
ยิ่งไล่เบาได้เยอะเท่าไหร่มันยิ่งใส่ได้เยอะเท่านั้น
ไอ้นี่ไล่เบา
อันนี้ไล่เบาใช่ไหมเขาจะให้ใส่เนื้อได้18 ตัน
8 ตัน
ประมาณนี้
ไม่รู้ว่าตัวรถมันกี่ตัน
นะ
ตัวรถไม่7 ตันไปแล้วเหรอ
7ครับน่าจะ7ถ้าเป็นแท่นแหนบก็น่าจะ 7
7 ตัน 7 ตัน7 ตันตัวรถอีกไม่น่าจะเกิน12
ไม่น่าเกิน 12ก็ใส่ของได้18 ประมาณนี้ครับครับเขาก็ไล่ใส่ประมาณนี้แหละครับ
รวมกระบะ ประมาณ
แต่ดูกระบอกแล้วใหญ่มากใหญ่ยาว กระบอกของอะไรนาะ
ชินวะ
ชินเมว่า
ชินวะหรือชินวะ
ชินเมว่า ครับชินเมว่า ไทยชินเมว่า นะครับ
บอกมันจะเบากว่าอย่างอื่นไง
อ๋อตัวนี้เบาเหรอครับโอ้โห
ถ้าเป็นของพวก ประยูนสำนิด
อู้นั่นหนักเลยอ่ะ
คือไอ้นั่นหนัก เพราะปีกเขาใหญ่
ครับ หนักเลยอ่ะตัวนั้น
ตัวนั้นหนัก
ตัวนี้จะได้เปรียบเรื่อง
เบา
ถ้าเป็น10 ล้อบ้านเราเชสซีมันจะหนากว่านี้เนาะ มันจะใหญ่กว่านี้
ครับครับ
ตัวนี้มันจะได้เปรียบเรื่องเชสซีมันเล็ก เล็กเล็ก
แล้วก็ล้อเล็กไง
ล้อก็เล็ก
เดี๋ยวจะโลดตัวนี้ออกโลด
ถ้าเกิดจะไล่เบาจริงก็ใส่กระทะมิเนียม ก็จะเบากว่านี้อีก เบากว่านี้ไปอีก ตอนนี้เราย่นช่วงเข้ามาช่วงล้อเท่าไหร่ครับคันนี้
ต้องล้อผมไม่ได้วัด
อ๋อเหมือน
เขาเอาตัวถังยาว7 เมตร 50อ่ะ
ตัวถัง7 เมตร 50
ครับ สูง2 เมตร 50
นี่กระบะก็ไม่น่าหนักนะเป็นกระบะมีเนียมเนาะ
ครับ
ทรงนี้
ตรงนี้เลย
กระบะมีเนียม
เอา ตรงนี้เลย
ก็น่าจะได้ของ18 ตันแหละที่เขาทำกัน
เนี่ยผมกล่าวว่าประมาณ ทุกประมาณ18
ครับ ได้อยู่แล้วป๋าได้อยู่แล้วครับ
ตอนนี้ไล่เบาหมดเลยเนี่ย
<laughs> ไล่เบาหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้รถหนักไม่เอาแล้ว
โหรถแบกมันแบกไม่ได้ไงเราต้องทำรถละไล่หาอย่างเดียว
จะเป็นแบบไอ้รถ ไอ้พวกต่อจาก อะไรวะ สหกิจไอ้พวกนั้นหนัก
ครับ
สหกิจอะต่อรถดำพวกดำหินน้ำทรายพวกนั้นก็ต่อหนักแล้วก็ใช้เหล็กหนาหมดเลย
ครับ แต่ เทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็มีเหล็ก high tensile high tensile บางแล้วก็แข็ง ไอ้ที่บางๆแล้วก็มันเป็นเหมือนเหล็กสปริงบ้านเราอ่ะ
เพราะมันแตกเรื่องมันแตก
ไฮเซนไซอาจจะแตกแต่ว่ามันแข็ง
เวลาบิดตัวแตก
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับป๋าใช่
เล็กมันออกตัวไม่ได้
น่าจะเป็นทรงนั้นครับเหมือนเลดอะเนาะ
ครับ
พอบิดไปแล้วมันแตกเลยมันไม่เหนียวมันแข็งแต่มันแตก
แตก
ต้อง ให้ช่างรุ่นใหญ่นะครับ ทำมันถึงจะสุดยอดอ๋อตัวนี้จะฝังลงในเชสซีเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับฝั่งลงไปนั่งในกระตีแอบไว้เลยไงเพื่อมาให้พื้นมันโป่งขึ้นพื้นจะเรียบอย่างนี้ถ้าเราตั้งกระบอกสูงพื้นมันจะต้องเจาะพื้นเข้าไป่สูงมันดูไม่ดีอ่ะ
แอบ อ๋อ ใช เหมือนที่ผมเห็นหลายคันที่เขาทำพื้นนูนขึ้นมา
ครับเขาหลบกระบอก
10เซนอ๋อ
มันสูง หลบกระบอกกระบอกไปไหนไม่ได้แล้วต้องเอาขึ้น
ตัวนี้เราก็เลยนั่งเลย
ถ้าไม่ใช่ กินแล้วว่าพวกนั้นต้อง ยกโป่งเลย
ตัวนี้เขาทำเป็นเตี้ยนะครับ
ต้องทำ ได้ผมไม่ทำเพื่อ
สิบเท่าไหร่นะครับ10กว่าตัน
15
15 ตัน ชินเมว่า15 ตัน ของคนไทยเนาะไทยชินเมว่า นะครับ
น่าจะอยู่บางพร บริษัทน่าจะอยู่บางพร
ไทยชินเมว่าครับ
เขาบอกมันแพงกับเขานะ เขาบอกมันแพงกว่าเขา
แพงกว่าเขาใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
มันรุ่นเดียวกันนะของรุ่นบ้านเรามันจะถูกกว่า
ดูปลายกระบอกจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเกลียวฝังในนะครับเนี่ยเกลียวหมุนเข้าไป
มันกดลงจุดไปแค่นั้น
ก็คือแต่งให้เหมือนสไตล์รถรุ่นเก่าก็คือฝัง กระบอกไว้ในแชสซี
ครับ
รุ่นเก่าที่เราเห็นวิ่งเกษตรวิ่งข้าวกันสมัยก่อน ไม่ให้มันนูนบนพื้นให้มันเรียบ
ให้มันเรียบ
อ๋อครับครับครับสุดยอดเลยครับ
นอกจากมันไปไหนไม่ได้ต้องเจาะ ไอ้นี่มันไปได้ไงแต่ผมย้ายหมดเลยนะพวกลงพวกอะไร
<laughs> เราย้ายไอ้ตรงคานกลางนี่ออกใช่ไหมครับ ได้เอาออกมาสักอันไหม
เอาออกตัวนึงเพราะมันติดแน่นกระบอก
เราก็เลยทำหลบ
ไอ้ตัวนี้ก็ต้องทำหลบลงไป
แต่ต้องมีเนาะเพราะห่างเยอะมันก็ไม่ดีเนาะ
ถ้าจะไม่หลบแล้วมาหัวมันจะสูงเลยตัวถังต้องไปเจาะ
อ๋อ ไอ้ตัวนี้เรายึดน็อตไอ้เพลากลางเราต้องทำ
เนี่ยทำ เพราะนี้ผมทำแล้ว
ทำแล้ว
เพราะว่าให้กระบอกไปนั่งนี่ไม่งั้นไปไม่พ้น
ครับไม่งั้นมันก็ต้องนูนอีก
ใช่
เพราะติดปกติเราเห็นมันจะติดอันนี้เนาะช่างเนาะ
ใช่ นี่ผมเผื่อ
อันนี้ดันพื้นเขาเรียกดันพื้น
ดันพื้นตรงนี้เราต้องเผื่อไปถึง4 เซน
โอ้โห นี่
เผื่อจากนี้ขึ้นไป ดัน
ครับ
จากนี้ขึ้นไปอีก 4 เซน4
4 เซน
เซนที่
เพื่อไม่ให้มันดันพื้น
ครับตอนนี้ผมเผื่อไป5 เซนเพื่อไม่ให้มันดันพื้น
โอ้โหสุดยอดเลย
เนี่ยดัน
เราก็เลยต้องแบกตัวนี้ลงลึกหน่อยเพื่อให้แขนตัวนี้มันลงไปตั้งอันนี้
ครับ ลงแล้วหัวมันจะกดลงไป
ครับโอ้โห
เพราะพื้นมันก็จะสูงจากตรงนี้ขึ้นมาขนาดนี้ เนี่ย5 เซน
5 เซนอ๋อ
ไม่5 เซนไม่กด
แล้วองศาการยกจะชันแค่ไหนครับเนี่ยกี่องศา เท่ารถ10 ล้อดำไหม10 ล้อดำดินไหม
ไม่ถึงทำงั้นไม่ได้เกษตรไม่ได้ฝาท้ายค้ำรถสูงฝาท้ายค้ำมัน
อ๋อไม่ถึง อ๋อ ใช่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 ฝาท้ายมันสูงเนาะ
ครับ
ก็ประมาณสัก60 องศา
อยู่ประมาณนี้กี่องศาเนี่ย
70 องศา
ประมาณ
70 องศา70 65 70 องศา
ถ้ารถดินผมตั้งสูงเลยอย่างนี้เลย
ถ้ารถดำเนาะ
รถดำหมดตั้งไปถึงโอ้สูงอย่างนี้เลย
สูงเพราะว่ามันอาศัยเทราดออกดินออกเนาะอันนี้มันเป็นพืชผลทางการเกษตร
ใช่
พอยกนิดนึงมันก็ไหลแล้ว
ถ้ารถดินรถหินรถทรายมันต้องไอ้รถหินไม่เท่าไหร่หรอกไอ้รถทรายกับรถดินต้องไปอย่างนี้เลย
ครับ
งั้นเจ้าของไม่เอา
มันไม่ออก
ใช่แล้วตัวถังนี้ต้องวางสูงวางเตี้ยไม่ได้
ไม่งั้นกองดินมันเตี้ยมันเทยาวใช่ไหมครับ
ใช่ เขาไม่ค่อย
ถ้าเป็นรถดำดินเนาะอันนี้พูดถึงรถดำดินรถหินเนาะ
ถ้ารถดำดินมันต้องตั้งไปสมิธสูงๆอ่ะ
ใช่ครับเหมือนเซมิ ใหญ่ๆสูงๆ
ใช่ใช่มันจะดำดินได้ดี
ครับ สุดยอดครับคัน คือช่างทำแบบนี้มากี่คันแล้วครับเนี่ย
ผมเพิ่งมาอยู่นี่ผมทำ6 ล้อไป2 คัน
อ๋อช่างรถดำ6 ล้อไป2 คันแล้ว เราทำน้ำโดยตรงเลย
โดยตรงนะ
อ๋อก็เลย
ผมเพิ่งจะมาสมัครนี่ผมอยู่ที่อื่นมา
แต่ก่อนป๋าอยู่ที่ไหนครับ
โอ้มันไหลโอ้โหพวกสุพรรณชัยเอสอะไร
SA
STSA ผมอยู่หมดแล้วเอา
โอ้ STSA อู่พรชัยก็เคยไปอยู่
แต่ผมอยู่ หลักๆเลยผมอยู่คุณชายบนโป่ง
ทุนชัยมันบอกอู้
ที่ผมหัดงานมาตั้งแต่อายุประมาณ
สุดยอดเลย
14อ่ะอายุ 14ไปทำอยู่ผู้ชายโป่ง
ครับ โอ
พออายุ 20 กว่าผมก็ประมาณ24ก็ออกมา
้ โห ช่างเก๋าเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ผม60 กว่าแล้วจะ 70
60 กว่าครับมีช่างของเราเองกี่คนครับเนี่ยทีมเรา
3 คนนะผมไม่เอาผมปวดหัว
อ๋อเราเป็นสมองแทน
ใช่
แต่อันนี้เป็นช่างลงมือ ใช่ไหมครับ ช่างใหญ่ก็คือเราจะวางแผน
แข่งด้วยทำด้วย
ทำด้วยใช่ไหมครับ3 คน
3 คนในวันนี้หยุดคนหนึ่ง
เราขึ้นเฉพาะอย่างนี้หรือว่าขึ้นให้เสร็จทั้งลำเลย
ทั้งลำเลย
เสร็จทั้งลำโอ้โห
ทำไปปุ๊บเดี๋ยวสีไม่เกี่ยวนะแล้วก็พวกเก็บไอ้พวกลวดลายพวกนี้ไม่เกี่ยวกับผม
ทำเป็นงานดิบ
คือ ใช่ผมยกตัวถังได้อะไรได้ก็คือจบแล้ว
ครับเป็นงานดิบ
แต่ว่าตัวถังอันนี้ผมสร้างหมดเลย
สร้างหรือยังครับ ตัวถังขึ้นหรือยัง
หลังผมก็จะตัดเหล็กรอไว้นะ
อ๋อ ต้องวางไอ้นี่ก่อน
เขาบอกเมื่อวานมาบาย เพิ่งจะมาเลย พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเจ้าแกเล่นอยู่นะ
<laughs> ครับผม ครับผม คันนี้เขาจะไปผลพืชผลทางการเกษตรแน่นอนถ้ารถตรงนี้
ตรงนี้ก็เจอสูงเขาก็ไม่เอาด้วย
ที่จริงนะ
ตัวหลังสูงเขาไม่เอา
ที่จริงถ้าผมนะ ผมว่า จากจะเบากว่านี้ก็ต้องทำเป็นถุงลมเหมือนเดิม
รถถุงลมมาละ
เพราะว่ารถการเกษตรมันไม่ได้วิ่งบุกเข้าไปในท้องนาท้องไร่
อ๋อช่วงล่างหมายถึงช่วงล่างใช่ไหม
ใช่มันจะได้เบาขึ้นมาอีกเยอะนะ เป็นตันเลยนะชุดโบกี้แหนบนี่หนักเป็นตันเลยนะ
หนัก
ครับถุงลมมันก็แค่น็อต3 ตัวเองอ่ะ
บางคนเขาว่าเปลี่ยนบ่อยถุงลมมันเสื่อมสภาพเร็วมันลูกละ8,000มั้ง
อ๋อ ครับ
มันใช้ขันหลายลูกอ่ะ
ใช่8 ลูก
และตัวนี้มันก็ต้องเป็นเพลายกเวลาน้ำหนักน้อยก็ยกตัวนี้ขึ้นไงเวลารถเบายกตัวนี้ขึ้น
คัน ครับ
ไม่งั้นมันกินยาง
มันจะกระเด้งกินยาง
ใช่แล้วเขาว่าเลี้ยวยากด้วยเขายกขึ้นเลย <laughs> รถเบาแต่รถหนักเขาลงมาแตะหน่อยเดียว
ครับเห็นอยู่ พอขึ้นตาช่าง
พอรถหนักปุ๊บก็เอาล้อตัวนี้มาแตะหน่อยเดียวเขาบอกมันเลี้ยวยากมันกินเนี่ย
อ๋อมันเลี้ยว
เห็นแต่คนขับเขาพูดนะ
ถ้าเกิดว่ามันตั้งพื้นทั้งหมดมันก็เลี้ยวยากมันหนัก
ใช่ อาจจะตัวให้ตัวนี้มันรับน้ำหนักน้อยกว่าตัวหน้า
โอ้แสดงว่าช่างเนี่ยทำงานมาตั้งแต่อายุ14-15เลย
เริ่มหัด
เริ่มหัดที่อู่ซุนชัย
คุณชัยเป็นโปง
อู่ซุนชัยเขาอยู่มานานขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ
โอ้คุณชัย
ตอนนี้ช่างอายุ60แล้ว
60 กว่า
60กว่า
67
อู่เขาอยู่มา
ผมก็ออกเหมาตลอดผมไปเรื่อยเปื่อยผมมันก็ได้อยู่อู่แบบ
ช่างนี่คือชุดแรกของซุนชัยไหมหรือว่า
มันคง ไม่ใช่มันก็ช่างเขาเยอะคุณชัยเขาออกไปเปิดอู่เยอะ
อ๋อเขามีมาก่อนที่เราจะไปทำอีก ซุนชัยใช่ไหมเขาทำมาก่อนใช่ไหม ก่อนที่ช่างนี้จะไปสมัครอีกใช่ไหมหรือว่าเริ่มต้นด้วยกัน
ไม่ใช่ พงไพบูลย์เกิดก่อนชุนชัยเกิดทีหลังชุนชัยแล้วก็ชุนชัยไม่พงเกิดทีหลังชุนชัยนครปฐมก็มาเกิด
เขาอยู่ถึง40 ปีหรือยังอู่ซุนชัย
ชุนชัย40 ปี
ถึงหรือยัง
แต่ว่าช่วงแรกเขาไม่ได้ต่อดัมก็ทำในช่วงล่างกับรถซ่อมตอนหลังเขามาเปิดต่อดัม
อ๋อ
พงไพบูลย์ต่อก่อน
พงไพบูลย์
พงไพบูลย์
ดังมากเลยนะพงไพบูลย์อ่ะ
ครับ
หกล้อดำพวกนี้ก็พงไพบูลย์นะสมัยก่อน
เดี๋ยวนี้เงียบหมดแล้วไม่ดีไม่มี
มันอย่างว่าเลยครับเศรษฐกิจมัน
เดี๋ยวนี้ไปต้องขึ้นชัยเขาถมหมด
<laughs> ครับครับครับ
เขาแต่งสวยเขาแล้วช่างเขาโอ้โหสมองงี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้อู่ซุนชัยนี่คือเบอร์ต้นๆเลยอ่ะ
ช่างเขาออกแบบเก่งมันจะ ระดับวิศวะเขามา ออกแบบให้ช่างทำนะ
ออกแบบแล้วให้ช่างทำ
ทำตามเขาเข้าคอมมาเลยสเปคนั้นสเปคนั้น
ตามแบบ ตัดเหล็กมาเลย
เด็กเขาไม่ได้ตัดสิคือเขามีจะมีใบสั่งงานเนี่ย
ไม่เขาไม่ได้ใช้เครื่อง CNC เหรอครับ
เครื่องอะไร
CNC ก็คือตัดเหล็กแบบเอาวางบนเครื่องแล้วมันตัดออกมาเป็นรูปแบบ
โอ้ ใช่เขาตัดให้ แต่ว่าการสั่งงานช่างเนี่ยเขาจะมีวิศวะออกแบบ
โอ้โหมีวิศวะออกแบบให้เลยแบบเป๊ะๆเลยไม่เพี้ยนเลย
ครับ
ทำ3 คันก็ออกมาแบบเดียวกันหมดเลย
เขาจะมีใบสั่งงานไงเขาจะระบุมาเนี่ยกว้างนั้นพดจากตรงนี้ไปเท่าไหร่เขาจะระบุมาหมด
ครับ โอ้โห
เราต้องทำตามแบบเขา
อย่างเงี้ยสุดยอดเนาะเพราะว่าขายระดับป้ายแดงอย่างนี้มันก็ต้องตามแบบเลย นี่ถือว่าพี่ยุทธเนี่ยเพิ่งจะเริ่มขึ้นดำนะ
ขึ้นธรรมดาแล้ว
แต่ ก่อนจะทำไอ้นี่จะทำร่อง
รถล่อง
รถดำนี่เพิ่งจะมีมายังไม่นาน
ไม่นาน
ยังไม่นานครับยังไม่นาน
เขาชวนผมตั้งแต่เขามาเปิดแล้วผมไม่ได้มางานผมเยอะ
<laughs> ทีนี้อยู่เลยไหมเนี่ยอยู่เลยไหม
มันก็พูดยากอะระบบช่างถ้าเกิดงานน้อยผมก็ต้องไป
ใช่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 เพราะว่าดำก็มันก็ไม่ได้มีตลอด แล้วไอ้พวกนี้ขึ้นเป็นไหมครับเนี่ยดำเกษตร
เป็นได้หมดแล้วก็ตรงเกษตรมันขึ้นได้หมดเลยไม่มี
อ๋อ เฮ้ยผมว่าไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
โอ้ยรถอย่างนี้หมูใหญ่นะไม่กี่วันนะ
ไอ้พวกนี้ไม่กี่วันใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ตั้งไอ้นี่
โอ้โหเนี่ยมันช้าเนี่ย
ไอ้ช้าไอ้นี่แหละเพราะว่าไอ้เนี่ยถ้าเกิดตั้งไม่ดีขึ้นน้ำเอียงอีก
เอียงต้องเอาตลับเมตรเช็คจากกตีรถ8ตัวกระบอกแล้วก็เพลาท้ายช่วงทิ้งหูต้องให้เท่ากัน
ครับ ผมเห็นบางคันน่ะขึ้นน้ำเอียงซ้ายบางคันก็เอียงขวา
ใช่เขาดึงตลับเมตรไม่แน่นอน
ตั้งฐานไม่ได้ อ๋อ
แล้วอย่างรถนี่กว่าจะตั้งกระบอกตั้งอะไรนี่ช่วงเผาท้ายนี่สำคัญนะ
ไอ้ตรงไอ้เป็น
เผาอะเผายึดหัวสำคัญ
ครับ ยึดหูดำ
ใช่เราก็เอาปีเนียมตรงวัดเลยแล้วก็ดันให้เท่ากันแล้วก็เช็คจากจุดเนี้ยจุดหูเนี้ยไปหาเผาท้าย
ครับ
ให้เท่ากันเปี้ยเลยผิดได้ไม่เกิน2
อ๋อ
มิลนะ
ไม่เกิน2 มิล
3 มิลนี่คือ
ขาดเหลือไม่เกินนี้
ประมาณ2 มิลนะขึ้น
2 มิล
แต่เลยนั้นอะขึ้นไป ก็เหมือนกับจังหวะมันจะสั้นข้างยาวข้างอ่ะเวลา
<laughs> ใช่
เราให้จังหวะดึงมันก็จะดึงอ่ะ
ใช่ดึงแน่นอน
แล้วความสูงความต่ำต้องเท่ากัน
ครับแล้วยิ่งไอ้พวกกระบะสูงๆเนี่ยยิ่งมองง่ายนะถ้ามันเอียง
แล้ว โอ้โหถ้ามันปิดไปเรื่องเลย
<laughs> ครับผม
ต้องเช็คให้แน่นอน เขาบอกว่าถ้าขีดช็อกต้องรับบางที่สุดเลยถ้า
สุดยอดสุดยอดครับ
ช็อก แต่ช็อกในเส้นใหญ่ก็จะไปเลย
รุ่นนี้นี่ขาเก๋ามาเองเลยครับ ใครเป็นเจ้าของรถนี่หายห่วงเลย เพราะว่าประสบการณ์เกิน20แน่นอน20 ปีแน่นอน
โอ้ยไปตั้งบีดให้เขาถอนงอก <laughs> เจ้าของอู่ถอนงอกตาย
<laughs> โอ้โหต้องเจอปรมาจารย์อย่างนี้ครับผมรถถึงจะได้มาตรฐาน ถ้าเกิดเป็นช่างใหม่ๆก็ก่อนจะเป็นงานเนาะ
ช่างใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำทั้งคันนี่ไอ้พวกวางก็วางไปพวกขึ้นตัวถังก็ขึ้นไปพวกเก็บงานก็เก็บไปเขาจะแบกพวกงานพวกวางกระบอกก็ขึ้นตัวถังไม่เป็น
อ๋อ ใช่ใช่ช่างเก๋า
ทำตัวถังก็จะวางกระบอกไม่เป็นก็จะตอนงานกันไว้
ๆครับ
น้อยคนที่ว่าจะทำทั้งคัน เพราะว่างานเขาช้าทำทั้งคันอ่ะ อย่างเราเริ่มวางกระบอกอันนั้นไปขึ้นตัวถังรอแล้ว
ใช่
พอวางกระบอกที่เขายกลอยมาสวมแล้ว
อ๋อ ครับ
เขาเร็วงานเขาเร็ว
มันก็เลยเป็นสองทีม
3 ทีมดิ
วาง สามใช่ไหม
3ดิ ว่าไอ้พวกเก็บงานต่างหากมาเก็บบางโกนเก็บไอ้พวกกั้นพวกอะไรพวกไฟเงี้ย
อ๋อ สมมติว่าช่างเนี่ยเป็นฐานกระบอกแล้วก็ขึ้นดัมแล้วก็ไอ้พวกเก็บงานอีกเป็นสามทีม
ใช่ทั้งหมดมันต้องเป็น3 ทีม
อ๋อมันถึงจะเร็ว
3 ทีม4 ทีมไอ้พวกใส่ปีเนียมก็ใส่ไปติดรถลาก็ใส่ไป4 ชุด4ไม่เกี่ยวนะ4 ชุด
สีอีกชุดหนึ่งอ๋อ
มันต้อง
โอ้โหมันต้องหลายขั้นตอนเนาะถ้าเกิดทำคนเดียวโอ้เป็นหลายเดือน
ใช่ แล้วส่วนสุดท้ายก็จะเป็นช่างลมช่างไฟมาเดินแล้วก็
อย่างว่าผมเห็นรถพ่วงเขาสั่งแค่3-4 เดือนเขารับรถอ่ะ
โอ้ยช่างก็เยอะเขาทำงานเป็นระบบ
ครับ ช่างแต่งอีกอย่างอีกมาอีกช่างแต่งไฟแต่งสวย
ใช่ แต่งหัวเนื้อกระหากอีกแต่งกันโชว์กระหากอีก
ครับ โอ้โห วันนี้เป็นดีมากได้ประสบการณ์จากช่างใหญ่ครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะเข้ามาติดตามตอนที่ ยกดัมขึ้นให้ดู นะครับรถผมก็นี่รถผมช่างคันทองทองน่ะ
สะพานน่ะเหรอ
ไอ้คันทองทองนั่นน่ะจอดอยู่
อ๋อนี่สะพานเลื่อน
ครับผมก็เอาไว้แบกรถพวกนี้แหละ
เหรอ
เวลารถเขาเสียข้างทางหรือว่า อะไรเขาเรียกใช้บริการก็จะเอารถคันนี้เป็นรถเหมือน
ผมว่าละ ห่างสไลด์
ที่แรกว่าจะทำสไลด์มันแพง900,000ไม่สู้ราคาครับ
อันนี้มันห่างสไลด์ออก
อันนี้ไม่เป็นบันไดสไลด์แต่ว่าเป็นหางขึ้นลงไฮดรอลิก
ใช่
ครับ
ช่างแล้วก็เก่งช่างคนที่ทำ
คนละทีมใช่ไหมช่างขึ้นเหล็กก็คนละอันอีก
คนละทีมช่างนั่นน่ะหนักคนนั้นแหละเก่งคนนั้นเก่งทำรถมันเก่ง
ครับ อ๋อครับ สุดยอดอยู่นะนี่เขาก็เพิ่งเริ่มงานอีกกำลังจะเริ่มทำอีกแล้วเนี่ย
เขาทำได้กลางคืนเราก็ทำกันไม่หยุด
ครับ
แต่ช่างคนนี้เก่งมองดูแล้วอยู่นี่มาหลายปีแล้วนะ ผมเพิ่งมาอยู่ที่เดือนกว่าๆเอง
เดือนกว่าๆก็ได้ไป2ดัมแล้ว อันนี้ดัมที่3เหมาเลยไหมครับหรือยังไง
เหมา
ต้องเหมาเนาะ
โอ้ยเลยวันผมเลยวันทำไม่ได้บางทีผมมาสายนะกลับเร็วกลับมืดเลย
อ๋อ บางวันงานออกเยอะ บางวันก็รออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทำคือเหมือนกับว่าถ้าทำในวันเราต้องมาตามเวลา บางทีเราไฟออกจากบ้านแล้วบ้านอยู่ไกลเนี่ยไฟจะถึงอู่
ครับ
แต่ว่าเย็นเราก็เลทให้เขา
<laughs> ครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับป๋าขอบคุณค่าครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานอีกครับผม โอเคครับ นี่ครับซีรีส์700สวยๆหล่อๆ จะทำเป็นทรงนี้แต่ยกดัมได้นะครับติดตามกันเลย นะ ป๋าแกจะโชว์ฝีมือให้ดูนะครับนี่ก็จะออกมาอย่างเงี้ยทรงเนี้ย แต่ดัมเกษตรส่วนมากยกดัมได้ไม่สูงเพราะว่า ฝาท้ายมัน ดูดิฝาท้ายมันใหญ่มากสูงมาก มันก็ตั้งพื้นนะถ้าเกิดยกสูงเกินไป นะครับ คันนี้ก็ถือว่าสุดนะครับสุดจัดไปเลย เป็นดัมเกษตรอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ สีทองเหมือนกันกับเจ้าก้านกล้วยเลยน่าจะใช้งานมาแล้วแล้วก็น่าจะเอามาแก้งานครับคันนี้ สวย ถ้าออกจากสำนักยุทธช่างยุทธหนองโพเนี่ยผม การันตี อ๋อมาเก็บสี คันนี้มาเก็บสี เก็บของแล้วเลยช่างเก็บของแล้วเหรอ พรุ่งนี้ลุยต่อเนาะ สุดยอดครับขอบคุณมากครับฝากดูแลเจ้าก้านกล้วยด้วยเด้อช่างเด้อ คันนี้เก็บสีครับเก็บสีช่วงล่างใหม่ เก็บสีใหม่ก็จะสวยไปอีกเอ้าพี่เล็กสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห มาถึงอู่ช่างยุทธเลย
มาดูที่700ซะยัง
นี่ไง ช่างเขากำลัง <laughs> ผมเพิ่งจะเอากระบอกมาเปลี่ยน กระบอกเอามาเปลี่ยน มันใหญ่เกินไป
โหนี่วันนี้กูน่าลงว่า
เขามาดูเบรกแล้วครับ
ติดดำย้ายมาข้างนอกไงแต่จะไปเดินแป๊บไปเข้ามาอีก
อ๋อคันนี้มาติดดัมใหม่
เขาโลดดำลงไงตอนแรกมันสู้ไง
อ๋อดัมมันสูงเกินไปก็คือเปลี่ยนอันนี้ให้มันเตี้ยลง
โลดมันเตี้ย นะครับ
อ๋อ อย่างว่าเห็นทำสีใหม่ ดัมมันสูงตัวรถมันสูงเกินไป
เดี๋ยวมันสู้
ทีนี้เขาก็เลยย้ายของพี่เล็กนี่ออกมาทางนี้ก็เลยตามมาเก็บงาน
ให้ลูกน้องมาย้ายยังไม่ได้เดินแป๊บไปเข้า
ครับ ทำงานกลางคืนเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ทำครับเอารถมาส่งโน่นเอารถมาส่ง
อ๋อนั่นเสร็จแล้ว นะครับ ชื่อนี้การันตีความคุณภาพครับ ช่างเล็กบางแพ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ